หุย
ขอบคุณค่ะอุ้ยเสียเจเขาเอาอ่ะพี่ซ่ายอมเหรอ
ไม่ยอมอยู่แล้วไม่ยอมอยู่แล้ว
ตาดิกรอบ
เฮ้ย หุย หุย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สั่นเลย
999กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ น้องโมโตพาซ่าสำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมเนี่ยมีน้องสาวด้วยคนหนึ่งชื่อน้องเฟิร์นนะครับคือคนนี้ตุ่ม อยากเขาจะเปลี่ยนทุกคนเป็นน้องสาวนะครับก็คือเป็นญาติฝั่งแม่นะทุกคนก็เลยแบบหลายๆคนที่แบบอาจจะดูก็อาจจะผมไปจีบหรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนเป็นน้องแบบเชื้อสายเดียวกันนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนแล้วกันซึ่งน้องผมเนี่ยก็เล่นแอปแบบหนึ่งที่ชื่อว่าแอปบิโก้เหมือนกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วแหละเพราะว่าผมทำมาน่าจะเป็น10คลิปแล้วก็ไม่เคยทำคลิปบิโก้ที่เข้าไปเปย์น้องสาวผมปกติก็จะเปย์สาวทั่วไปใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปย์น้องสาวผมละกันไหนๆก็เล่นแอปบิโก้ก็ช่วยน้องทำมาหากินหน่อยนะวันนี้ก็เลยพาไปหาน้องสาวผมนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะอุ้ยมาหนึ่ง ระหว่างรอน้องผมไลฟ์นะครับอันนี้ก็ FC ส่งมาให้น้องโมโตนะครับ ใส่ไปก่อน <laughs> นี่และหลายคนคิดถึงน้องโมโตอยากจะบอกว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีคลิปน้องโมโตไปเยี่ยมแฟนบ้านแฟนนะครับ
น่ารักจังเลยนะโมโต
ทักทายคนหน่อยเร็วนี่
จักรจีหน่อยเร็ว ปกติปกติปกติ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในแอป Bigo กันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นหน้าตาคล้ายก็อดซิลล่าเด็กป่ะก็อดซิลล่าเด็กนี่หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี เราเจอน้องเฟิร์นแล้วครับน้องเฟิร์นก็อยู่ข้างบนสุดเลยนะครับด้านขวามือก็คือน้องสาวของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายก่อนดีกว่านะ ช่วย
พี่ซ่าสวัสดีครับ
น้องเฟิร์นมาแล้วน้องเฟิร์นมาแล้วหน้าเหมือนกันปะหน้าเหมือนกันปะดู เหมือนกันไหมเหมือนเห็นปะบ้านนี้หน้าตาดีทุกคนนะครับบอกเลย
พี่ซ่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวแบบทักทายก่อนทักทายก่อนทักทายเป็น mini heart ดีกว่าอะ
ก็แบบ
ปั๊บ
มาบอย อุ๊มีหนุ่มส่งหัวใจให้ค่ะทุกคน
<laughs> พี่เอง
ขอบคุณครับ
น่ารักไหมน้องสาวผมอะ
ขอบคุณนะ 99กว่าทามาเล่นให้ดู
99คาถาเต้นไม่เคยเห็นน้องเต้นเลยทุกคนเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นน้องผมเต้นนะ
ส่ง 99กว่าทามาเร็วพี่ซ่าขอบคุณนะ
เดี๋ยวได้ไม่มีปัญหา 3 2 1ไป ปุ้ม
คืออยากดูน้องเต้นมาบอยเหรอหรือว่าให้ลุกนั่งอ้าวเต้นสิเอ้ยเพลงมันส่งแบบไม่พูดไม่จาเต้นเต้นเอาเพลงอะไรพี่ซ่า
เต้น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  ได้หมดได้หมดได้หมดโอ้โหน้องผมมันน่ารักอ่ะก็
ใช่พี่ซ่า
ว่าความเป็นพี่ก็จะห่วงน้องเล็กน้อยนะครับใครที่เม้นคลิปนี้ไม่น่ารักนะเดี๋ยวผมจะตามบ้านเลยนะฮะ
พี่เวล45 มาดิค่ะ แป๊บนึง
ไหน
น่ารักปะ
น่ารัก ขอดิ
อย่ามาขอนี่ขอ
เต้นไงวะ
ชอบ
ผ่านศพพี่ไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวน้องเฟิร์นก็จะเข้ามาเรียนมอเดียวกับผมเนี่ยนะแต่ผมก็จะจบแล้วอ่ะทุกคนนอนกี่โมงนี่
ไม่ค่อยเต้นนะคะ ลุกไม่ได้
ไม่หลับไม่นอนเลยน้องไอ้คนนี้
หนูลงไลน์ประมาณตี 1อะพี่ซา
โอ้โหตีหนึ่งเลยเหรอ
ขยันปะ
อันนี้คือน้องผมทำงานอยู่ในบิโก้เหมือนกันนะทุกคนใครว่างๆก็เข้าไปดูได้นะเข้าไปแบบเปย์เข้าไปแบบช่วยทำมาหากินหน่อยนะ ผู้ชายน่าจะมาสนใจเยอะนะน้องผมเนี่ยแต่ว่าเข้ามาในมองเทพเดี๋ยวผมดูแลเองครับแม่วันนี้เดี๋ยวแม่น้องเฟิร์นก็ต้องมาดูแหละเดี๋ยวผมดูแลให้ไม่ต้องเป็นห่วง
ขอเพลงหน่อยดิขอเพลง แบบไม่ได้เจอพี่ซ่านานที่ไหนไปที่เดิมนี่โอ้ยไม่รู้อะ
ส่งไปอีกดีกว่าเหงาเหงา อุ้ย
วันนี้คือยูหายมาก
ยี่มีคนส่งคาถา23 อัน
23มาทาว่ะเอาไปครึ่งเพลง
ขอได้ไหม
ขอเพลงให้นะหนูแบบ
พักก่อน
หมดเพลงแล้วอะ
ขุนพันธ์กับน้องเฟิร์นแฮชแท็กขุนพันธ์
แอบไปเปย์สาว
ไปนู่นไปไปนู่นไปไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
เอ้ยมาเล่นไหน
แม่เขาดูอยู่ตอนเอ้ยทุกคนลืมบอกไปตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะน้องผมเพิ่งขึ้นไลน์นะผมก็เลยต้องมาถ่ายตอนกลางคืนหน่อยนะ
หนูวิ่งค่ะพี่เฟิร์น พี่เดียวสวัสดีค่ะ
ไปดีกว่าเราเปคนในครอบครัวเราดีกว่ามันจะเดี๋ยวมันเงินมันจะได้ไม่สูญเปล่า
เดือนหน้าสวัสดีค่ะสวัสดี
1 2 3ไป
เดือนหน้าเดือน
รถคันหนึ่ง
พูดลอยๆอ๋อขอบคุณนะพี่ซ่า พี่ซ่าขับรถชนเออเขาขับรถชนหน้าวะขับไม่ทันไม่ทัน
อุ้ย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 
โอ้ ขอบคุณนะคะเสยเจ อุ้ยวันนี้มีแต่คนใจดีเว้ย
ตัดภาพไปที่ห้องเมื่อกี้ส่งแค่นั้นนะ
วันนี้มีแต่คนใจดี
อยากเจอคนจริงใจแต่มีไม่แถวนี้ หุย
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะพี่เดียว
เกินไปไหม
โอ้ อุ้ยเสียเจเขาเอาอ่ะพี่ซ่ายอมเหรอฮะ
เสียเจคือใคร
เกินเลยพี่ซ่ายอมเหรอเขาแบบพับ188มาเลยนะ
เอาปะ
เอาดิ
เราสู้ปะ 1 2 3ไป
น้ำก่อน ไอ้ขอบคุณค่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
โอ้ ดีใจอ่ะเอ้ยเขา188กลับว่ะ หนูขอบคุณหนูจะลงไปกราบแล้วเนี่ย
ก็ทำไมอะครับก็กดนะครับ188อีกแล้วอะ
จังเวลามีคนบัฟกัน
มาดิครับ
ไอ้ซ่า
โอเคทับกันแล้วค่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาดิ พี่วันสวัสดีค่ะ
อย่ายอมอย่ายอม
ไม่ยอมอยู่แล้วไม่ยอมอยู่แล้วก็มาดิครับ
คน
ก็ทำกันอยู่อะครับผม
ขอบคุณนะไว้จะร้องไห้พี่แก้ม
เอ้า เขาไปไหนแล้วอ่ะ
เสียเจไปไหนวะ
สวัสดีค่ะ มาอีกรอบ
เฮ้ย หุย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตัดไปให้หน่อย
999
เหี้ย
เอ้ยเกินไปเปล่า
นี่ดูตังค์ดิ
กดออกแล้ว
ลืมไปว่าต้องลุกนั่ง
ยกธงขาว
ดีใจอ่ะขอบคุณเลยโอ้ยจะ4
ว่า
ดาวแล้ว
โอ้โหเขามาอีกแล้ว
ใครวะไปหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เหี้ย
ว่าหนูจะ4 ดาวแล้วอ่ะ
คารวะคารวะคารวะ ออกไปดูตังก่อนออกไปดูตังก่อน
ออกไปดูตังค์ก่อน
เฮ้ย
1,500 เกือบ1,500แล้ว
จะหมดแล้วว่าจากหมื่นอ่ะ โอ้ my god คอดีกว่าขอคอดีกว่า
เออทำงานอะไรกันคะคอไหมมามามา
ก็ได้คอครับถึงผมจะส่งไม่เยอะแต่ผมก็ได้คอครับ
โอ้ขอบคุณนะคะเจเจค่ะ
น้องมึงฮัลโหล น้องมึง
กดไงวะ
ไล่กูด้วย
เฮ้ยมาแล้ว น้องเหมียว นี่ดูที่ใครอยู่กับใคร
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะก็อะไรอยู่นะทำอะไร ทำไมเมื่อกี้เสียงคนนั้นเขาโหดจังเลยอ่ะ
เออยอมเหรอ
ยอมหมดกระเป๋าแล้วหมื่นทัวร์หมดไปหมดแล้ววันนี้
ไปเปย์สาวหนูไปเปย์สาวมาใช่ไหม
ไม่มีเฮ้ยแล้วเปิดเทอมวันไหนนะเปิดเทอมวันไหนนะ
หนูเปิดวันที่8
สรุปเรียนคณะอะไรการบินเหรอ
การบิน
โอ้ค่าเทอมหนักหรือวะ
อ่ะทุกคน
เฮ้ย
เขายังไม่หยุดอ่ะพี่ซ่าเขายังไม่หยุดอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะเราก็ส่งอ่ะส่งไปแค่นี้ก็ได้ เราแบบอันใหญ่ก็ได้อ่ะ
ขอบคุณนะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะให้น้องเฟิร์นทำงานก่อนละกันให้ไป entertain คนที่มาเปย์ก่อนเสียเมื่อกี้ก็ขอคารวะอย่างนี้เลย
แล้วก็สวัสดีพี่คนเช่นค่ะ คารวะ
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เจอกันเจอกันระหว่างนี้นะโอ้สกดาคนนี้อยู่อีกแล้วอ่ะคุณแต้
อะไร
คนนี้อยู่อีกแล้วลองไปเข้าไปก่อนดีกว่า
เขาจะจำได้ป่าวะ
จำได้ปะ
If not have people
คนนี้น่ารักเนาะ
โอ้ขอบคุณนะคะพี่โมโต พี่โมโตขอบคุณค่ะ
น่ารักคนนี้น่ารัก มานั่งนี่มาเอาใหญ่ๆเลยอ่ะ1 2 3ไป108เพชรอ่ะทุกคน
โมโตพาซ่าพี่โมโตพาซ่าขอบคุณนะคะ
น่ารักคนนี้น่ารัก
ใจดังไฟสุม
กูมาแล้ว
ทะลวงนมฉัน ทะลวงนม
อุ้ยอุ้ยกดติดตามให้ก่อนกดติดตามให้ก่อนเอ้ามาจากไหนเนี่ยงงไปหมด
พี่โมโต กดติดตามพี่แล้วนะ ตามหน่อยได้
อะไรเหรอ
แล้วมันจะวางตรงไหนอ่ะ
ยำหัวนม
เนี่ย อุ้ย
ติดเลย
ไปเลเซอร์มา
1 2 3
หนูจะมาบอกนะว่ามันเป็นยังไง โอ้ขอบคุณนะคะพี่โมโต คิดว่าไปอ้าว รถชนนมอ่ะ พี่โมโต รถชนนม กับคนน่ารัก
ไอ้ซ่ามึง top หนึ่ง
ใช่เหรอ
มึง top หนึ่งแล้ว
ได้เหรอ
เออนี่ไง
แสบเปล่า เคย โอ๊ยโอ๊ยพี่โมโตโอ๊ยของหล่นพี่โมโต ของหล่น
อุ้ยอุ้ยมึงดูดิ
ใจกระโดดขึ้น
เขาเล่นใหญ่อยู่นะคนเนี้ย
แหม เสร็จเร็วจัง อ๋อ กำลังมา
อ่ะลองดูนะไป
อ๋อ พี่โมโตขอบคุณนะคะ
เราตกใจแรงไปวะ
โอ้ยคิดว่าไปแล้วพี่โมโต ขอบคุณนะคะ ชอบใช่ไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบขี่
โอเคอะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งถ้าใครอยากดูคลิปแนวนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างด้วยและอย่าลืมใครที่รู้จักน้องเฟิร์นก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างด้วยน้องเฟิร์นล้านวิวนะเคยล้านวิวไปในช่องของเราเมื่อ
เปิดวาร์ป IG ให้น้องด้วย
ปีที่แล้ววาร์ปจีก็ขึ้นตรงนี้ปึ้ง โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ